อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที
หนูรักแม่ขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อายุเยอะแล้วแม่ทำงานเพื่อหนู ส่งค่าเทอมมาให้จ่าย
แม่
รักแม่มากค่ะขอให้แม่มีความสุขค่ะ
ยามแม่เหนื่อยแม่ซ่อนอกไว้
แม่ มากๆนะคะ
แม่ค่ะหนูรักแม่ในที่สุดหัวใจค่ะ
ยามร้อนหิวกายแม่ใช้
แม่สุดหัวใจนะคะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ยามหิวกระใดแม่
สุดในโลกเลยครับ
แม่ที่สุดเลยครับ
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรม
แม่ที่สุดในโลกครับ
คุณ
สุดในโลกเลยครับ
นั้น
แม่ที่สุดในโลกเลยครับ
ผู้ใด จะ
ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับรักสุดหัวใจครับ
แม่เคยอ่อน ล้า น้อง จน